สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบาย นักเรียนสังเกตข้อความที่ครูกำหนดให้นะคะ กรุณาเก็บหนังสือเข้าที่หลังอ่านจบ กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ห้ามนำอาหารและน้ำดื่มเข้ามา เรียนสังเกตประโยคที่คุณครูให้มานะคะ ประโยคที่ 1 กรุณาเก็บหนังสือเข้าที่หลังอ่านจบ ประโยคที่ 2 กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ประโยคที่ 3 ห้ามนำอาหารและน้ำดื่มเข้ามา นักเรียนลองคิดดูสิคะ ว่านักเรียนจะสามารถพบข้อความเหล่านี้ที่สถานที่ใดได้บ้าง และเพราะเหตุใด ใช่แล้วค่ะ ข้อความเหล่านี้นักเรียนจะพบในห้องสมุด เพราะมีข้อความบอกให้เก็บหนังสือเข้าที่หลังอ่านจบใช่ไหมคะ ข้อความที่นักเรียนอ่านเรียกว่า ข้อเขียนเชิงอธิบาย นักเรียนเคยอ่านข้อความที่มีลักษณะคล้ายกับที่คุณครูให้มาไหมคะ และเมื่อนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนปฏิบัติอย่างไร เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายกันนะคะ การอ่านข้อเขียนเชิงอธิบาย ข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ เป็นข้อความที่แจ้งเรื่องราวต่างๆ เพื่ออธิบายและแนะแนวทางการปฏิบัติให้ผู้อ่านทราบ เช่น การใช้สถานที่สาธารณะ หรือการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อควรปฏิบัติในการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ 1. อ่านรายละเอียดของข้อเขียน 2. ทำความเข้าใจข้อเขียนที่อ่านว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไร เช่น เพื่อให้เราปฏิบัติตาม หรือเพื่อให้คำแนะนำ เป็นต้น 3. ปฏิบัติตนตามข้อแนะนำหรือคำสั่งในงานเขียนนั้นๆ เช่นนะคะ คุณแม่พาภูผาและฟ้าใสไปเที่ยวสวนสัตว์ ซึ่งในสวนสัตว์จะมีข้อเขียนเชิงอธิบายติดอยู่เป็นระยะระยะ เช่น กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ห้ามให้อาหารสัตว์ กรุณาทิ้งขยะลงในถังขยะ สิ่งที่ภูผาและน้ำใสควรปฏิบัตินะคะก็คือ ควรอ่านรายละเอียดของข้อเขียนดังกล่าวให้เข้าใจ แล้วปฏิบัติตามคำแนะนำของข้อเขียนนั้นๆ คือ ไม่รบกวนสัตว์ ไม่ให้อาหารสัตว์ และไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดค่ะ ควรทิ้งลงในถังขยะเท่านั้น นักเรียนควรรู้ ความหมายของสถานที่สาธารณะนะคะ สถานที่สาธารณะ เป็นสถานที่ที่จัดไว้ให้ประชาชนทั่วไป ใช้เพื่อการบันเทิง การพักผ่อนหย่อนใจ หรือเพื่อการกระทำอื่นๆ เช่น ห้องสมุด โรงอาหาร เป็นต้น ตัวอย่างข้อเขียนเชิงอธิบายในการใช้สถานที่สาธารณะ ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องสมุดนะคะ 1. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 2. ไม่คุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นที่กำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่ 3. ไม่นำเครื่องดื่มหรืออาหารมารับประทานในห้องสมุด 4. ไม่ขีดเขียนลงในหนังสือ ไม่ตัดหรือฉีกหนังสือและไม่ควรพับหนังสือ 5. สำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิกห้องสมุด สามารถยืมหนังสือได้ดังนี้ ครูหรืออาจารย์ยืมหนังสือได้ครั้งละ 7 เล่ม นักเรียนยืมหนังสือได้ครั้งละ 5 เล่ม โดยยืมได้ครั้งละ 5 วันเท่านั้น ถ้านักเรียนเป็นผู้ที่ได้เข้าไปในห้องสมุด และได้อ่านข้อความเหล่านี้ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ค่ะ นักเรียนก็ควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมกับสถานที่ในห้องสมุดใช่ไหมคะ ข้อไหนที่เขาห้าม เราก็จะไม่ปฏิบัติ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำแนะนำการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เช่น 1. อย่าเสียบปลั๊กไฟหรือเปิดปิดสวิตช์ไฟขณะที่ตัวเปียก เพราะอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้ ข้อต่อไป ไม่นำนิ้วมือหรือสิ่งต่างๆ เช่น ไม้ กระดาษ แหย่เข้าไปในปลั๊กไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสสายไฟที่ชำรุด เก็บรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ในที่แห้ง ดูแลรักษาความสะอาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ ปิดสวิตช์ไฟและดึงปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้า เมื่อนักเรียนอ่านคำแนะนำการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว ควรพิจารณาข้อความที่อ่านและปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะคะ เช่นอะไร ถ้ามือเปียกก็อย่าไปจับปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟนะคะ เพราะไฟมันอาจจะดูดเราได้ ไม่ทำอะไรที่มันจะเป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนไปดูข้อควรรู้นะคะ ห้องสมุดเป็นสถานที่รวบรวม วิทยาการต่างๆ ที่บันทึกไว้ในรูปแบบหนังสือ วารสาร หรืออุปกรณ์โสตทัศนศึกษาต่างๆ โดยจัดไว้อย่างเป็นระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการในการค้นคว้า บัตรสมาชิกห้องสมุดคืออะไร บัตรสมาชิกห้องสมุดเป็นเอกสารที่แสดงสิทธิของบุคคลที่เป็นเจ้าของในการยืมหรือคืนหนังสือต่างๆ ในห้องสมุด อาจารย์เป็นผู้สั่งสอนให้วิชาความรู้ บางครั้งก็เรียกนำหน้าชื่อบุคคลต่างๆ เพื่อยกย่องว่ามีความรู้ในทางใดทางหนึ่ง ปลั๊กไฟนะคะมี2ชนิด เราเรียกว่าปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมียนะคะ ปลั๊กตัวผู้ก็คือเต้าเสียบ และปลั๊กตัวเมียก็คือเต้ารับนะคะ จากภาพเมื่อกี้คือปลั๊กตัวผู้นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง มีขาโลหะ 2 หรือ 3 ขา ใช้เสียบเข้ากับเต้ารับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ต่อไปนะคะ สวิตช์ก็คือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่เราใช้สำหรับปิดหรือเปิด หรือเปลี่ยนวงจรไฟฟ้า ทีนี้จะสรุปนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ เด็กๆ อย่างแรกเลย อ่านรายละเอียดของข้อเขียน แล้วก็ทำความเข้าใจข้อเขียนที่อ่านว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไร ให้เราปฏิบัติตามหรือให้เราเป็นคำแนะนำให้กับเรานะคะ ในการปฏิบัติตนต่างๆ แล้วเราก็ปฏิบัติตนตามข้อแนะนำหรือคำสั่งในงานเขียนนั้นๆ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจความหมายของคำว่าข้อเขียนเชิงอธิบาย และการปฏิบัติตนตามข้อเขียนเชิงอธิบายแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปไปชมคลิปความรู้ดีๆต่อนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรูปรูปนี้กันก่อน นะคะ จากรูปนะคะให้นักเรียนลองคิดซิว่าเขาต้องการที่จะแนะนำเรื่องอะไรกับเรานะคะ หลายๆคนคงคิดออกแล้วนะคะว่าเขาต้องการที่จะ แนะนำวิธีการล้างมือให้สะอาดนั่นเอง ทีนี้วิธีการล้างมือให้สะอาดเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะคะ 7 ขั้นตอนเนี่ยเขาก็อธิบายไว้อย่างละเอียดนะคะ แถมมีภาพประกอบให้เราดูด้วยนะคะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีวิธีการล้างมืออย่างไรนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะเขาก็มีการแนะนำด้วยนะคะว่าเราเนี่ยควรล้างมือทุกๆครั้งนะคะ ทั้งก่อนเตรียมปรุงอาหาร รับประทานอาหารนั่นเองนะคะ และหลังที่จากเราได้สัมผัสสิ่งสกปรกหรือหลังจากที่เราออกจากห้องสุขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแนะนำการล้างมือนั่นเอง ซึ่งมันสำคัญต่อเรายังไงล่ะ ในปัจจุบันนะคะก็มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด 2019 ใช่ไหมคะลูก ทีนี้การล้างมือเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะในยุคปัจจุบันนี้ เพราะจะป้องกันนะคะเชื้อโรคหรือเชื้อต่างๆนะคะที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา และที่สำคัญนะคะเราก็ควรที่จะสวมแมสนะคะหรือหน้ากากนะคะก่อนออกจากบ้านทุกๆครั้งด้วย เห็นไหมคะว่า วิธีการล้างมือเนี่ยมีเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราเนี่ยควรที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นพฤติกรรมนะคะการใช้ส้วมที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นการแนะนำถึงการใช้ส้วมที่ถูกต้องเนี่ยควรมีข้อปฏิบัติอย่างไรนะคะ เขาก็มีทั้งหมด 4 ข้อปฏิบัติด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากนะที่คุณครูได้ให้นักเรียนดูทั้ง2รูปนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้หรือยังล่ะว่าการอ่านนะคะ เชิงอธิบายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ การอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ ก็คือการ แนะนำเป็นข้อแนะนำต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ก็คือข้อความนะที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวัน มีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ทั้งที่เป็นคำแนะนำที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะลูก 2 รูปนะคะนั้น อันนั้นจัดได้ว่าเป็นคำแนะนำในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง และก็ยังมีการประกาศนะคะ ป้ายโฆษณา คำโฆษณาสินค้าหรือคำขวัญนั่นเองนะคะ ก็ถือเป็นการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ ทีนี้เราก็ทราบไปแล้วนะคะว่าการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายเป็นยังไงนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนั้นนะคะ ก็ถ้าเราเนี่ยสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามคำแนะนำต่างๆนะคะ เราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันบ้าง เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ในข้างต้นว่าคุณครูเนี่ยได้ยกตัวอย่างในเรื่องของ 7 ขั้นตอนการล้างมือให้สะอาดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงการอธิบายนะคะ ขั้นตอนต่างๆในการล้างมือให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนที่1เขาก็บอกว่าให้ถูฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด ถูสบู่จนขึ้นฟอง หลังจากนั้นนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกันและถูวนให้ทั่วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่1ของการล้างมือนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2ถูหลังมือและซอกนิ้วนะคะ นี่ก็ เป็นแบบนี้นะคะ ถูหลังมือและซอกนิ้วนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณ มือและซอกนิ้วทั้งด้านหลังนะคะ และด้านหน้านั่นเอง โดยการใช้ ฝ่ามือถูบริเวณหลังมือนะคะ และซอกนิ้วสลับไปสลับมาทั้งสองข้างนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่3 ถูฝ่ามือและซอกนิ้วนะคะนำมือทั้งสองข้างมาประกบกันอย่างนี้นะคะ ถูฝ่ามือและซอกนิ้วบริเวณด้านหน้าให้สะอาดนะคะ เมื่อเราได้ถูด้านหลังไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราก็ต้องกลับมาถูด้านหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขั้นตอนที่4เขาบอกว่าหลังนิ้วมือถูฝ่ามือนะคะ ให้นิ้วมือทั้งสองข้างงอเกี่ยวกันนะคะ ถูวนไปมานั่นเองนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ งออย่างนี้นะคะ ถูวนไปมานะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่5ถูนิ้วและโคนหัวแม่มือนะคะ ก็คือนี่นะคะ ถู กางนิ้วหัวแม่มือแยกออกมานะคะและใช้ฝ่ามืออีกข้างกำนะคะรอบนิ้วหัวแม่มือแล้ว ถูหมุนไปรอบๆทำสลับกันทั้งสองข้างนะคะ เราได้ถูซอกนิ้วตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นหัวแม่มือเนี่ยเราจะไม่ได้ถูกการถูนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถึงในขั้นตอนที่5นะคะโดยการถู นิ้วและโคนนิ้วหัวแม่มือนะคะขั้นตอนที่6ถูปลายนิ้วมือบนฝ่ามือนะคะให้แบมือแล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้างถูวนเป็นวงกลมจากนั้นสลับข้างทำแบบเดียวกันนะคะก็คือนี่เลย นะคะถูเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะขั้นตอนที่7นะคะถูรอบข้อมือนะคะกำมือรอบข้อมือข้างหนึ่งนะคะถูวนจนกว่าจะสะอาดนะคะหลังจากนั้นก็ให้เปลี่ยนข้างนะคะทำแบบเดียวกับมือข้างแรกนั่นเองอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะเป็นโปสเตอร์ออกมานะคะอันนี้เขาจะทำเป็นในรูปแบบของโปสเตอร์เพื่อแปะตามสถานที่ต่างๆนะคะให้เราเนี่ยได้เห็นข้อความได้อย่างชัดเจนนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นการอธิบายนะคะก็จะมีข้อความนะคะอธิบายเป็นข้อความยาวๆอย่างละเอียดนะคะให้เราเนี่ยทำตามได้นั่นเองหากเราเนี่ยทำตามครบทั้ง7ขั้นตอนนี้แล้วนะคะเชื้อโรคหรือแบคทีเรียต่างๆนะคะก็จะไม่สามารถที่จะอาศัยนะคะหรือเกาะอยู่ตามมือเราได้นั่นเองนะคะ ต่อมาก็เป็นการอ่านเชิงข้อเขียนนะคะในเรื่องของคำขวัญนะคะทีนี้คำขวัญเนี่ยเขาก็จะเป็นการนะคะแต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือแนวทางในการปฏิบัติตนที่ถูกต้องดีงามมักจะใช้ถ้อยคำกระทัดรัดมีคำคล้องจองเพื่อให้เข้าใจและจดจำง่ายนะคะคำขวัญก็จะแตกต่างจากคำแนะนำเมื่อกี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็จะเป็นในรูปแบบของข้อความใช่ไหมคะอาจจะมาเป็นข้อความยาวๆหรือจะเป็นในรูปแบบของโปสเตอร์นะคะที่จะเป็นบอกขั้นตอนต่างๆนะคะในการล้างมือนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นข้อความเนี่ยเป็นคำขวัญนะคะขออภัยนะคะเรียนถ้าเป็นคำขวัญเนี่ยก็จะเป็นข้อถ้อยคำที่กระทัดรัดนะคะแล้วก็มีคำคล้องจองนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะการใช้คำขวัญนะคะในการแนะนำนะคะอันนี้เขาก็จะเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองเดี๋ยวมีใจความอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน เขาบอกว่าทรัพยากรน้ำมีวันหมดใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่าอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรณรงค์ให้เรารู้จัก ใช้ทรัพยากรน้ำใช่ไหมคะให้อย่างประหยัดเพราะว่าน้ำเนี่ย เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วอาจจะมีวันหมดไปนะคะ แน่นอนแหละว่าน้ำสะอาดที่เราใช้ดื่มกินน่ะก็ถ้าเราใช้อย่างไม่ประหยัดนะคะก็จะมีวันหมดไปนั่นเองเพราะฉะนั้นในการใช้นะคะเราต้องรู้คุณค่าของมันนะคะใช้อย่างประหยัดและใช้อย่าง ใช้ทุกหยดเนี่ยให้มีคุณค่านั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นคำขวัญประจำวันเด็กแห่งชาตินะคะประจำปี 2563 เขาบอกว่าเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการบอกหน้าที่ของเด็กไทยของเรานะว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเด็กไทยยุคใหม่เราก็ต้องรู้รักสามัคคีกันเข้าไว้นะคะ แล้วก็รู้หน้าที่ของตนเอง นักเรียนมีหน้าที่อะไรคะตอนนี้ มีหน้าที่เล่าเรียนนะคะ หรือเรียนหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เพื่อจะทำให้หน้าที่ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นการประกาศ ทีนี้การประกาศเนี่ยเราสามารถพบได้2รูปแบบด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็คือการประกาศแบบทางการและการประกาศแบบไม่เป็นทางการนะคะ การประกาศเนี่ยเป็นการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายยังไง การประกาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นการประกาศเพื่อบอกให้เราเนี่ยปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ การประกาศที่คุณครูยกตัวอย่างให้เห็นดังภาพนี้เป็นการประกาศแบบ ทางการนั่นเอง ให้นักเรียนสังเกตดูตรงตาครุฑตรงนี้นะ ตาครุฑตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการประกาศที่เป็นของในเชิงรัฐนั่นเองนะคะ รัฐเอกสารรัฐหรือเอกสารรัฐบาลนะคะ ทั่วไปนะคะ เอกสารทางราชการเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ตาครุฑนั่นเอง ถ้านักเรียนเห็น เอกสารนะคะที่เป็นประกาศในรูปแบบนี้ก็คิดซะว่าอันนี้เป็นประกาศแบบทางการนั่นเองค่ะ ต่อมาถ้าถึงประกาศแบบไม่เป็นทางการ ประกาศไม่เป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นในรูปของแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นประกาศที่ไม่มีรูปแบบนะคะ อะไรมากมายนั่นเองนะคะ จะเป็นประกาศรับสมัครงานนะคะ หรือเป็นประกาศ หางานอะไรใดๆก็แล้วแต่นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นการประกาศของไปรษณีย์ไทยนั่นเอง เขาประกาศหา พนักงานนะคะ โดยมีใจความบอกว่าประกาศรับสมัครสอบบรรจุเป็นพนักงาน สมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 8 ธันวาคม 59 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ ว่าจะเป็นประกาศสมัครงานทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่มีรูปแบบนะคะ ถ้าเป็นรูปแบบแบบแผนแบบนี้ เป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะเรียกว่าเป็นประกาศที่เป็นทางการนะคะ และถ้าเป็นประกาศนะคะที่เน้นให้ผู้คนเนี่ยสะดุดตานะคะ หรือเห็นแล้วรู้สึกว่าสะดุดตาขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นประกาศแบบไม่เป็นทางการนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ป้ายโฆษณา ทีนี้ป้ายโฆษณาเนี่ยก่อนอื่นเราต้องไปเรียนรู้ก่อนนะคะว่าโฆษณาเนี่ยคืออะไร โฆษณานะคะอันนี้คุณครูก็มีคำอ่านมาให้ด้วย คำนี้เราจะอ่านว่าโฆษณานะคะ โฆษณาก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลไปยังสาธารณะนะคะ เพื่อเชิญชวนให้ผู้อ่านเนี่ยสนใจในสิ่งที่จะนำเสนอเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการนั้นนะคะ ซึ่งในการเนี่ยที่เราจะซื้อสินค้าและบริการนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องพิจารณานะคะว่าในการซื้อสินค้านั้นๆนะคะ คุ้มค่าต่อเงินที่เราจะเสียไปหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นในบางโฆษณาเนี่ยก็จะมีการกล่าวเกินจริงนะคะ อาจจะเป็นเพื่อดึงดูดให้เราเนี่ยไปสนใจโฆษณานั้นๆนั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะเป็นโฆษณาของนมไทยเดนมาร์กนั่นเอง เขาก็จะเป็นการบอกว่ามั่นใจปลอดภัยนมไทยเดนมาร์กผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง อันนี้ก็จะเป็นการโฆษณาของเขาว่าให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่านมไทยเดนมาร์กเนี่ยปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเป็นนมสดเนี่ยเป็นนมจากโคแท้ๆเลยไม่ผสมนมผงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโฆษณานะคะ
ค่ะเมื่อชมคลิปไปแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าข้อเขียนเชิงอธิบายจะอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ห้องสมุด การใช้โรงอาหารหรือตามสถานที่สาธารณะต่างๆ เขาก็จะมีกฎระเบียบหรือข้อตกลงไว้ใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนอ่านหรือพบข้อความเชิงอธิบายลักษณะแบบนี้ให้นักเรียนปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนนะคะ